กาแฟมาส่งครับ
ครับบอสคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ
แล้วทำไมคร่าวๆของคุณถึงไม่เป็นแนว Survival Horror ตามที่ผมบอก วันนั้นคุณได้ยินผมผิด หรือว่าคุณไม่ได้ฟังสิ่งที่ผมบอกกันแน่ครับ
ผมได้ยินชัดเจนดีครับบอส แต่ว่าผมคิดว่า Survival Horror เนี่ยยังไม่ใช่ไอเดียที่สำหรับผมครับ คนชอบเล่นเกมแนวสยองขวัญก็จริง แต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ชอบเล่นเกมแนว Action Horror
แต่ Action Horror เนี่ยมันดึงดูดได้ไม่เท่า Survival Horror นะครับ
Action Horror เนี่ยความดึงดูดอยู่ตรงที่ผู้เล่นเนี่ยสามารถต่อสู้กับศัตรูได้ ความดึงดูดที่บอสว่าเนี่ยผมว่ามันน่าจะขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนมากกว่า
แต่สำหรับผมนะครับ การฆ่าสัตว์ประหลาดเพื่อผ่านด่านเนี่ยมันยังดูธรรมดา
แล้วทำไมไม่ใส่ side mission ล่ะครับ โอ้ย ขอโทษครับ
ขอโทษแทนน้องด้วยค่ะพอดีน้องมาฝึกงานวันแรกยังไม่ค่อยรู้อะไร
ฮะ อะไรนะพี่แจ็ค
ออกไปก่อนครับ
อ๋อ ขอโทษอีกครั้งครับ ขอโทษครับ
เดี๋ยว
ครับ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้ไหนล่ะครับ พอดีว่าพูดไปเยอะเลย อ๋อ side mission ใช่ไหมครับ
พอดีเพิ่งมาฝึกงานวันแรกครับบอสยังไงเนี่ยเดี๋ยว
ผมไม่ได้คุยกับคุณครับแจ็ค ปกติเนี่ยผมไม่เคยให้เด็กฝึกงานออกความคิดเห็นนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองฟังความคิดเห็นคุณ เชิญครับ
เป็นเกียรติแปลกๆดีครับบอส งั้น ผมขอพูดเรื่องแนวเกมก่อนได้ไหมครับ มันค้างคาใจนิดนึงครับ
เอาสิ ผมจะไม่ขัดคุณจนกว่าคุณจะชูนิ้วขึ้นมาแล้วพูดว่าจบ เชิญ
ครับ คืองี้ครับบอส เกมแนว Survival Horror เนี่ยมันน่าสนใจก็จริงนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกเกมที่ทำออกมาแล้วมันจะดังนะครับ อย่างประเทศไทยเราก็มี Home Sweet Home แล้วก็อารยาครับที่ประสบความสำเร็จ นอกนั้นก็เงียบกริบหมดเลยอะครับบอส ไม่ใช่ไม่มีคนทำเกมออกมานะครับ แต่ว่าเขาก็ไปไม่รอดอะ ผมเลย เห็นด้วยกับไอเดียพี่แจ็คนะครับ ถ้า Phenomenal Gaming จะลองทำเกมแนว Action Horror ดูอะครับ ผมว่ามันอาจจะรอดก็ได้นะครับ ถ้าบอสใส่ side mission แล้วก็เพิ่มรายละเอียดยิบย่อยเข้าไปอะ ผมว่ามันอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่น่าสนใจ แล้วก็สร้างความแตกต่างให้บริษัทเราจนกลายเป็น signature ก็ได้นะครับ อ๋อ ลืมจบครับ
ฉันคงจะโชคดี กว่าใคร